เชี่ย เชี่ยได้แล เชี่ย คนดี กูเป็นคนดี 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 ขอบคุณมากลูก ได้เบ็ดมาใหม่ครับวู้ฮู้เลย 5 4 3 2 สวัสดีครับเพื่อนมิตรสหายมิตรรักนักตกปลาครับผม ผมเนกิคริปโตลิสซิส วันนี้ฮะ อย่างที่เห็นผมถืออยู่นี่ผมถือเบ็ดในระดับ Immortal นะครับ Epic Megalodon Low Cost Cosplay อยู่นะครับผม อย่างที่เราทำคลิปไปในเมื่อวานแล้วนะครับสำหรับการเปิดขายนะฮะขายเหรียญ FHTN ของเกม Fishing Town นะครับแล้วก็เปิดขายกล่องในช่วงเมื่อวาน แล้วก็เมื่อวานได้มีการไลฟ์สดเปิดกล่องสดกันด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าวันแรกก็มีดราม่าแล้วครับทุกคน โอ้โห ต้องบอกว่าด้วยความที่อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ลงตัวนะครับ มันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาหลายอย่างมากมายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อวานเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างครับกับสถานการณ์ในตอนที่เราได้ไลฟ์การเปิดกล่อง แต่ก่อนที่ไปดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าครับ เมื่อวานนี้ครับก็หลังจากที่ dev ได้ประกาศนะครับ ก็คือการมีการ swap เหรียญในช่วงเวลา 2 ทุ่มนั่นเองนะครับ ก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.05 ดอลลาร์นะครับ แต่ราคามันก็พุ่งครับทุกคนพุ่งจนมีคนไปติดดอยกันอยู่ที่ 0.4 กว่าเลยนะทุกคนหูราคาก็พุ่งค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ร่วงลงมาเร็วเหมือนกันมาอยู่ที่ 0.27 ประมาณนี้ตอนผมเข้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 0.25 0.26 ประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาก็มีการประกาศเลื่อนครับทุกคนปัญหาแรกที่เจอเนี่ยก่อนที่จะมีในเรื่องของการ swap เหรียญเนี่ยมันมีในเรื่องของการเคลมเหรียญด้วยครับทุกคนเป็นปัญหาสำหรับคนที่ IDO ด้วยนะครับ แต่อันนั้นเนี่ยผมไม่รู้ลึกว่าผมไม่อ่านแล้วแหละแต่ผมงงนะครับว่าคืออะไรกันแน่มันหมด pool มันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็แต่ว่าทุกอย่างมันก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆครับจนถึงช่วงที่เขาประกาศเปิดกล่องใช่ไหมขายกล่องเนี่ยก็คือกล่องเนี่ยเขาบอกว่าราคามันจะอยู่ที่ 150 ดอล BUSD นะครับถึง 250 BUSD หรือก็คือดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะครับราคาจะไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าจะเป็น semi Oracle ครับ หลายคนคงรู้จักระบบ Oracle ไปแล้วนะครับสำหรับเกม C m i ก่อนหน้านี้ที่เราได้เล่นไปก็คือว่าในราคาถ้าสมมุติว่าราคาเหรียญเนี่ยมันราคาสูงใช่ไหมมันจะล็อกราคากล่องไว้ครับที่ราคาสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 250 ดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานครับผมได้เข้าซื้อในตอนที่มันราคาประมาณ 0.26 0.27 ประมาณนี้แหละนะครับเพราะเขาแนะนำกันว่าพอมีการเลื่อนครับประกาศเลื่อนจาก 4 ทุ่มนะครับเป็น 5 ทุ่มนะครับแล้วพอ 5 ทุ่มเนี่ยก็เข้าไปดูแล้วใน live stream เมื่อวานใครที่ดูสด live stream อยู่กับผมเนี่ยก็จะเห็นว่าพอเข้าไปดูปรากฏว่าก็ซื้อไม่ได้ครับราคามันยังอยู่ที่ 3,000 FHTN 3,000 FHTN เนี่ยก็คือมันเป็นราคาของตอนที่เหรียญมันราคา 0.05 ดอลลาร์นะทุกคน ปรากฏว่าราคามันไม่อัปเดตครับ ก็ refresh กันไปเรื่อยๆครับ ผมก็ได้ทำการกดซื้อไปแล้วนะ และเสีย gas fee ไปด้วยครับ โอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบเสีย gas fee ไปประมาณน่าจะ 30-40 บาทนะครับผม แล้วปรากฏว่าประกาศเลื่อนอีกทีครับ ประกาศเลื่อนจาก 5 ทุ่มเป็น 5 ทุ่มครึ่งครับ โอ้โห เราก็รอกันครับ โอ้โห คนก็แบบที่จะไหลเข้ามาในกลุ่มก็ค่อนข้างที่จะแบบโพสต์ถามกัน panic อะไรกันต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ก็รอทำได้แต่รอ dev อย่างเดียวครับ ปรากฏว่า พอเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งครับ ราคาเหรียญของการซื้อกล่องมันก็ปรับลงครับ จาก 3,000 เหรียญนะครับ เป็น 1,200 เหรียญ แต่ผมเข้าไปที่ 500 ผมกดไปประมาณ 508 BUSD นะครับ ได้มา 1,918 FHTN นะครับ ก็ถ้าผมจะซื้อได้ 2 กล่อง ราคาเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ประมาณ 900 กว่า แต่ปรากฏว่ามันอยู่ที่ 1,200 ค้างเลยครับ ปรากฏว่าระบบ Oracle ของเขาเนี่ยของ Dev เนี่ยคือมันคือยังไงครับ คือเป็นกระปรับ Oracle กดมือเหรอครับ หรือว่าอะไรยังไงครับ ก็เมื่อวานใครที่ดูอยู่ใน live stream ผมก็ refresh อะไรบ่อยๆนะครับ แล้วก็ มันก็ค้างนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วปรากฏว่าก็มีคนเริ่มซื้อกล่องกันไปเรื่อยๆครับ กล่องเนี่ยมันทั้งหมดประมาณ 1,500 กล่องใช่ไหม มันก็ run ไปเรื่อยๆ ผมก็กลัวจะหมดก็ refresh refresh กันไปครับ ปรากฏว่าก็ต้องจำใจซื้อครับในราคากล่องละ 1,200 FHTN ครับ ก็ทำให้ผมซื้อได้กล่องเดียว แต่ครับปรากฏว่าเกมนี้พอซื้อปุ๊บมันจะเปิดเลยทันทีนะครับ ปรากฏว่าเบ็ดที่ผมได้เนี่ยได้เป็นเบ็ดระดับ rare ครับโอ้โหผมลองกดไปกล่องหนึ่งแล้วกันครับ เชี่ย เชี่ยได้ rare เชี่ย เชี่ย โอ้โห อุ้ย rare เท่าไหร่วะ rare อยู่ 0.7 มั้ง เป็นเนซี่ระดับ rare นะ ก็ถือว่าทำให้เราได้กำไรในการเปิดกล่องนั้น กล่องนั้นเนี่ยเราจะซื้ออยู่ในราคาประมาณ 300 เหรียญได้ครับ ประมาณ 300 US ดอลลาร์ แต่ตอนนี้ราคาของไอ้เบ็ด rare เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าก็ไม่ได้ขาดทุนประมาณเท่าทุน แต่ปรากฏว่าราคาเหรียญมันก็ไม่ปรับครับ ผมก็เลยไม่ทำการเปิดต่อครับ ก็เลยทำการเอาเหรียญเนี่ยออกมาตอนที่มันราคาประมาณ 2.7 2.8 นะครับ ก็ปรากฏว่าราคามันก็ไม่ปรับลงครับ จนผมเนี่ยหยุด live stream ไป มันมาปรับลงในช่วงท้าย เอาผมก็แบบเอ้า แล้วผมที่เสียไปในราคา 1,200เนี่ยจะทำยังไงครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อเช้านะฮะก็มีการอัปเดตมาแล้วจาก dev นะครับ ก็คือว่าเขาจะมีการทำการชดเชยให้สำหรับใครที่ซื้อในราคา 1,200 เหรียญนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วซื้อในราคา 1,200 เหรียญ FHTN นะครับก็มันจะมีลิงก์ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเข้าไปกรอกนะครับแล้วก็ไปเอา transaction นะครับเอา copy address transaction นั้นนะเอามาแปะด้วยนะครับเขาจะทำการชดเชยให้ก็คือเขาจะการันตีสิทธิ์ในการที่เราจะได้สิทธิ์ในการซื้อ NFT อวตารนะครับก็คือมันจะเป็นอวตารเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็จะมีความสามารถในการมีสิทธิ์ในการซื้อขวานมั้งครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการ craft เบ็ดด้วยใช่ไหมมันก็จะมีขวานมีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์ต่างๆนั่นแหละเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ลิงก์เนี่ยกันนะครับก็โอเคนะฮะราคามันก็ปรับตัวมาเรื่อยๆครับจนเหลือ 800 จนเหลือ 614 ครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้ครับ590 ครับผมก็ลองไปคำนวณดูแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณกล่องละประมาณ240 กว่ามันจะเหวี่ยง240 กว่าถึง260เนี่ยเหวี่ยงอยู่ราคาประมาณเนี้ย BUSD ผมไม่พอแล้วอ่ะผมก็เลยเอาไงดีว่าก็เลยแบบอ่ะมี BNB เหลืออยู่ 0.16 ประมาณนั้นนะครับก็เลยอ่ะลองเอา BNB ผสมกับ BUSD เข้าไปครับให้มันได้ 590 เหรียญเพื่อไปเปิดกล่องนะครับก็ได้ไปทำการเปิดกล่องอีกทีนะครับแล้วก็พอดีวันนี้เบ็ดตัวนี้ผมมาส่งพอดีนะฮะแล้วก็ผมก็เลยทำการรวมร่างนะครับกลายเป็น low cost cosplay นะฮะเบ็ด Epic Megalodon นะครับที่เป็นระดับ Immortal นะครับของสายทะเลนั่นเองนะครับก็เลยทำการเปิดอีกกล่องนึงครับไปดูคลิปกันครับเชี่ย คนดีกูเป็นคนดี กูเป็นคนดีกูเป็นคนดีกูเป็นคนดีคนดีคนดีวู้ เฮ้ยขอบคุณมากลูกได้เบ็ดมาใหม่ครับวู้ฮู้เลยได้เบ็ด legendary โอ้ก็หลังจากที่เปิดมาครับได้เบ็ด Legendary ครับก็ปรากฏว่า2เบ็ดนี้อันแรกเนี่ยมันประมาณ310อีกอันนึงก็250อ่ะ562นะฮะมันก็จะอยู่ที่ประมาณก็ตีไปประมาณ18,800 กว่าบาทนะครับก็ถ้ารวมแก๊สรวมอะไรก็ประมาณตีไปกลมๆ 19,000 อย่างที่ผมบอกไว้ว่าผมจะลงทุนประมาณ 20,000 นะครับก็ประมาณ 18,000 18,000 กว่าๆ 19,000 นะครับแต่ว่า เบ็ด Legendary อย่างเดียวเนี่ยราคาตอนนี้มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 BNB ประมาณนั้น 0.95 1 BNB ก็ เท่ากับว่าเราเปิด 2 อันนี้ก็เท่ากับว่าเราได้กำไรแล้วนะครับทุกคนสำหรับถ้าเราขายเบ็ด rare ไปแล้วก็คือเราได้กำไรแล้ว แต่ว่าเบ็ดที่ได้ 2 อย่างเนี่ยก็คือเป็นคนละประเภทกันนะครับ ในส่วนของเบ็ด rare อันแรกที่ผมเปิดมาเนี่ยจะเป็นเนสซี่นะครับก็คือจะเป็นเบ็ดที่เอาไว้ตกในทะเลสาบใน lake นั่นเองนะครับแล้วก็เบ็ดอันที่2เนี่ยจะเป็น เบ็ดที่เป็นมังกรนะครับก็คือเอาไว้ตกในแม่น้ำนั่นเองนะครับก็เป็น 2 อัน ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมอย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปว่าจะให้มันเป็นสายเดียวก็คือเป็นสายไหนก็เลือกเป็นสายเดียวไปเลย ปรากฏว่าไหนๆก็ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะครับมาลงทุนมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูเนี่ยมาเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองเล่นมันทั้ง 2 สายเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับทั้ง2สายว่าสายแม่น้ำหรือว่าสายทะเลสาบเนี่ยมันคุ้มกว่ากันมันมีทริคอะไรต่างๆ ก็ไว้เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าวันนี้เฮงมากครับสำหรับการใส่ชุดคนดีนะครับแล้วก็มีเบ็ดคอสเพย์อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมคงทำเบ็ดคอสเพย์ที่เป็นตัวอื่นที่เป็นมังกรมาบ้างแล้วกันนะครับก็ไว้รอติดตามชมคลิปต่อไปนะฮะสำหรับการเล่นเกม Fishing Town นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองศึกษาเกมนี้นะครับก็ลองศึกษาได้จากคลิปผมก็ได้ หรือว่าจะลองศึกษาในกลุ่มนะครับก็ DYOR กันเอาเองนะครับคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับก็อยากให้ศึกษาข้อมูลกันให้ดีนะครับก่อนการลงทุนนะครับเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ และแล้วครับผมก็สามารถทำคอนเทนต์เกมนี้ต่อให้ทุกคนได้ดูแล้วเว้ยนะครับไว้เจอกันใหม่กับผมเนกิคิโตลิซิส